ครับนี่
สวีดัส
สวัสดีครับ
บ่ทันลำ บ่ทันลำ
โอ้ย ลืมขอโทษครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่
สวัสดีครับ
โอ้ย คือมาสายแท้
มาแต่โดนแล้ว
บ่
อยู่ข้างหลัง
จังได๋ได้กินข้าวกินปลาแล้วบ่ครับ
เออ
ปลาจีสุดยอดครับ
กำลังสิต้มปลาอยู่
เนี่ย บ่กินปลาเผาบ่ บ่สนใจปลาเผาบ่
ได้ใหญ่ส่ำเขาบ่
ฮะ
ได้ใหญ่ส่ำเขาบ่
ได้ใหญ่ส่ำเขาบ่ โอ้
ต้องบอกหัวหน้าโจเด้ มื้อนี้เจอศึกหนักแท้ ผู้ใดก็สิเอาแต่ปลาไปแขวนคอเรา
แม่น
เสร็จเลยบัดนี้
เออ
เสร็จเลยบัดนี้
ผมบ่เอานำเด้อ พ่อแหลมเด้อ
ไม่แก่นะ จริงไม่แก่เลย
ใช่ โอ้ ตั้งแต่เพิ่นอยู่แล้ว
พวกกินกินพอหากพออยากอยากพอตาย
ใช่ เพิ่นอยู่เสียงอีสานเมื่อก่อน แล้วก็ดู
เสียงอีสานมาก่อน
ดู มักจะว่า พ่อใหญ่แหลม
FC
เออ
เป็น FC เจ้าได้นี่
เออ
โอ้ FC
โอ้ย เจ้าอย่ามาถ่ายข่อยจะหัวข่อยเว้า
โอ้ย
ข่อยก็เบิ่งตามมานี่
อันนี้เอฟยังหั่นนี่
เอาแต่ว่าเพิ่นบ่เฒ่าอีหลี
เอฟยังนี่
เอาอีหลีครับ
แม่น
เจ้าคืออยู่ส่ำเก่า
เอฟน้อย โอ้ย อย่ามาเว้าหลาย
เจ้ากินอีหยัง
เพิ่นอันอยู่เสียงอีสานแหม
คนเดียวเลย
ยังเป็นวัยรุ่นอยู่
เออ พวกกระซ้ำนี่
เออ พวกกระซ้ำนี่
คนเดียวสิส่ำเก่า
โบราณนี่
เอาพี่น้อง เลาะเบิ่งงาน เลาะเบิ่งปลางานปลาค่อเพิ่นนะพี่น้อง เนี่ย อยู่ อบต. ทุ่งชัย
อำเภอ
เดี๋ยวไปไหนครับ ขออนุญาตไปทางนู้นก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ
ครับ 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 เมื่อว่าสิเลาะเบิ่งปลาก่อนพี่น้อง เลาะเบิ่งปลาก่อน
เบิ่งแต่ปลาเหรอ
เบิ่งแต่ ฮะ
เบิ่งแต่ปลาเหรอ
เบิ่งซุแนว
คนนำก็ได้
ฮะ
เบิ่งคนนำก็ได้
อ๋อ คือวาง
ปลาแท้
สิจะเบิ่งอยู่ได้ล่ะ เพิ่นว่าเบิ่งแต่ปลาบ่ บ่เบิ่งคนนะ
มาอุดหนุนปลาค่อใหญ่แน่เด้อ
เพิ่นว่าเบิ่งแต่ปลาบ่ บ่เบิ่งคน
นี่น้ำจิ้มรสเด็ด
โพดเนาะพี่น้องเนาะ
เข้ามาเลยค่ะ เอาชมได้ ชมได้
โอ้ ถืกใจแต่ว่า
น้ำจิ้มก็มี จังซั่นก็มี
อันนี้ทอด ทำไม ทอดปลายัง
ทอดปลาค่อ
ฮะ
ทอดปลาแดดเดียว
โอ้ ทอดปลาแดดเดียว โอ้ ทอดปลาแดดเดียวครับพี่น้อง
เฒ่าก็บ่เฒ่าเนาะอยู่คือเก่าอยู่เนาะ เห็นจังใดก็อยู่จังซั่น
สร้างว่า โอ้ มันจะดีใจแต่
อีหลีติ แต่อยู่เสียงอีสานก็ยังเห็นอยู่จังซี่คือเก่าอยู่
ฮะ โอ้ย เราบ่มีถุงใส่
สิมีกินแน่ เพราะมันเป็นปลาตายน่ะ
เออ มีปลา มีกินน่ะ นักมักมีกินน่ะจังน้อย <laughs> เออ เป็นพี่กับน้องกันมั้งเนี่ย
ค่ะ
ตัวนี้เป็นน้อง บ่ ผู้นี้เป็นพี่
อันนี้พี่สาว เป็นไปรษณีย์ของตำบลค่ะ เป็นไปรษณีย์
เป็นปีสไน
จ้ะ เป็นปีสไนตำบลทุ่งชัยเด้อค่ะ
โอ้ย สวยตัวละพี่น้อง
ค่ะ ขอบคุณค่ะที่ชมว่าสวย เสียสุดได้คันชม
เพิ่นว่าเบิ่งแต่ปลา บ่เบิ่งคนนี่ ก็บ่กล้าเบิ่งละ บ่กล้าละลาบละล้วงเพิ่นละเนาะ ก็บ่กล้าละลาบละล้วง
เพิ่นสิเปิดไฟอยู่บ่ เพิ่นคือว่าสิถอดไฟเด้
สิมาถอดสิเห็นหุงขายของบ่คะ แล้วหาปลาค่อใหญ่มันเต้นออกจากหยังๆ นะ ไปหาจังใดสร้างว่าเนาะ
ก็บ่อยู่เด้อ
เอ๊ะ มันสิมากี่ที่ไฟแท้
เราเปิดตึมๆ เบิ่งไปหยังอยู่บ่เป็นเลยเด้
แม่บ่แม่นเพิ่นบ่เพิ่นลือจะหม่องใดสิว่ามัน
ใช้มีถุงหิ้วบ่เนาะ ถุงหูหิ้วแน่สิ
สิห่อปลา
สิห่อปลาห่ออันนี้แม่
ค่ะ ห่อปลาให้พ่อแน่
ปาด ขอบคุณเด้อ ปะ
โอ้ย เฮ็ดจังได๋สิมีถุงบัดนี้
มีแต่ถุงใหญ่
ๆ แต่ถุงน้ำจิ้มก็น้อยๆ ถุงก็ใหญ่ๆ
เออ ใหญ่เนาะ ใหญ่เนาะ เพียแล้วก็สิได้เต็มถุงนี่ล่ะ
ไปบ่ทันบ่นี่ก็สิได้เต็มถุงแล้วก่อนเนาะ อีหยัง โอ้ ได้ในถั่ว มาแต่บันไดบัดนี้
พุ่นละนำแม่ค้า
โอ้ เอาใส่นำกันก็ได้
เอาใส่เบิดพุ่นติ
เอาผิดกระบวนดอก
เอาใส่เบิดพุ่น
โอ้ ให้หมดเลยล่ะเนาะ คือคักเนาะ
ปาดปาด
จิ้มก็ได้ ไปเปิดดีๆ เด้อ มันโป่งใส่ตา
อันนี้เพิ่นเป็นปีสไนพี่น้อง
ปลาค่อแน่เด้อ
เป็นปีสไน
ปีสไนไปรษณีย์
ขอโฆษณาปลาค่อใหญ่แน่เด้อ
โอ้ย
มีคนงามอยู่ผู้เดียวนะ หมู่ 2 อ่ะ
เป็นตาฮัก
ฮะ เอาคือรู้โลด
หมู่ 2 ใส่หมู่ 1
ผู้ใดหมู่ 2 ไปอ่านป้ายข้างหน้า หมู่ 1
หมู่ 1 บ่
ทุ่งชัยหมู่ 1 เด้นี่
ป้ายเทเลอร์อยู่นะ
บอกไปเรื่อยๆ นะ
เออ อันนี้เพิ่น
เฮาอยากเห็นปลาค่อใหญ่ได้ เฮาพามา
กำลังโฆษณาแน่เด้อ
มันเป็นการขายบ่นี่
แม่นค่ะ เพิ่นให้ขายแต่ละซุ้มของแต่ละหมู่ค่ะ
โอ้ เป็นซุ้ม เป็นซุ้ม
ของหมู่บ้าน
ของหมู่บ้าน
แล้วแต่หมู่ใดสิขายได้หลายก็ว่า
แล้วแต่หมู่ใดสิมีสินค้าอิหยัง
พี่น้อง
หมู่เดียวนี่ล่ะค่ะขาย หมู่ก็ขายหมู่ไปจ้ะ
เอาสอดแจ้งนำหมอลำพุ่นล่ะ
มีขายปลา
อยู่กับหมอลำค่ะ
หมอลำเพิ่นอยู่ข้างใน แต่ก็ซุ้มขายปลาอยู่ข้างนอก
คือสอดแจ้ง
สอดแจ้งกับหมอลำ หมอลำหิวก็มานี่เด้อค่ะ
เดี๋ยวสิย่างมาหา
หมอโจลงหันตอนไหนพุ่นล่ะ
สิย่างมาหาเด้อ โอเค
โฆษณาเด้อขอเด้อ
โอเคนะคะ โอเคนะคะ มาหาหน่อยเด้อ บัดยามเต้ยก็สิเข้าไปเต้นอยู่ ก็สิออกมา
เออ ยก
ย่านปลาใหม่
เอามาหาได้เด้อก่อน สิเลาะมานี่ล่ะพี่น้อง สิเลาะมานี่
พวกนอนก็สินอนอยู่นี่ล่ะ
เป็นตาพาไปอยู่นำหมอลำบ่ พ่อแหลม
ฮะ
บ่เอาไปอยู่นำหมอลำบ่ ก่อนเก๊ๆ นี่
เอาสิ
โอ้ย ไปอยู่กับว่าคุณเลยสิ
เมื่อคืนก็มีแข่งเต้น นักร้องหางเครื่อง โอ้ย มันม่วน
โอ้
หางเครื่องหมู่บ้านได้นี่ปะ
เราฟ้อนอยู่ขาเก๊ๆ อะ
ติ
เออ
บ่รับบ่
รับ รับ หมอบ่รับ สิรับส่วนตัวดอก
สิไปอัน หลังฮ้านนั่น
อย่าเขาพ่อ เอาไปละว้าวุ่นเลย
ว้าวุ่นจังได๋
ถ้าเขาเพนะ นั่นมันสิลืมหูดซิป
หูดซิป หูดซิป
หูดซิปค่ะ
ปลา
ปลาค่อใหญ่อันอยู่ซุ้มหมู่ที่ 1 เด้อ ว่า
หมู่ที่ 1
ซุ้มหมู่ที่ 1 เลย บ่ต้องเอาหมู่อื่น
อันนี้ซุ้มปลาค่อพี่น้อง ซุ้มปลาค่อ อันนี้ปลาค่อเพิ่นเผา เผา จักหน่อยก็บ่ยังพี่น้อง จักหน่อยก็คนก็มาเอา เพิ่นเผาไว้ถ่า เดี๋ยวดึกๆ สิมาหาเนาะ
อุ๊ย ดึกๆ สิมาหา
จักหน่อยพุ่นล่ะ
นั่งอยู่นี่ล่ะ สินั่งถ่าอยู่นี่ล่ะ อยู่หม่องเก่า
อยู่หม่องเก่านี่เด้อ อย่าไปไสเด้อ
จ้า
เอา ย่างไปเรื่อยพี่น้องเบิ่ง มันเป็นซุ้ม เป็นซุ้ม ซุ้มหนึ่งก็ขายหนึ่ง ซุ้มหนึ่งก็ขายหนึ่งพี่น้อง อันนี้ซุ้มขายปลา ก็ขายคนละอย่างละแนว ขายข้าวจี่ก็มี ขายปลาแห้งปลาหยังก็มีเบิด มันเป็นงานปลาค่อเพิ่นว่า เออ ฮะ เอา หวัดดี หวัดดี ครับ ครับ ครับ
ปลาเผาเพิ่นน่ะล่ะ กินได้
เออ ปลา ปลา ปลา
กินยัง
ก็พอได้กินแล้ว ว่าหั่นนั่น
บ่ได้มาฮอดบ่
บ่ มาโดนแล้ว
ว่า
มาโดนแล้ว มาโดนแล้ว
เอาไหม จำเงิน
โอ้ย เอา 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 แซ่บโลด แซ่บโลด
โอ้ ดีงามเนาะ เดี๋ยวนี้เนาะ
ฮะ
ดีงามเนาะ เดี๋ยวนี้
งามอยู่บ่
หล่อจังว่า
บ่
เมื่อกี้มันเสียงสารกินกี่นำจนติดตามจนกี่เนาะ พ่อเราเขาออกแล้ว เพิ่นละยังเป็นบ่าวอยู่ รออยู่
ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ
หล่อรออยู่เดี๋ยวนี้
หล่อรอ
เนาะ
เออ
แต่มึงติดตามแต่มันไปอยู่ในอันนั้นเนาะ มันแพงเนาะ เอาหน่อยใหม่ๆ อยู่นั่น
เอามาเด้อพี่น้อง มางานปลาค่อมื้อแลง
เที่ยวใกล้
เออ ผู้อยู่ใกล้อยู่ไกล ผู้มาบ่ได้ก็ซื้อบัตรไลฟ์สดเด้อพี่น้องเด้อ ไลฟ์สดกลุ่มปิด ผู้หน้าประตูก็ 120 เอา นั่น พวกนี้กำลังสิลงสิ่งลงของ เอา มา มาพี่น้อง มา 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 มีหลายผู้หลายคน เออ มื้อแลงพ้อกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่นี่แหละพี่น้อง อยู่ อบต. ทุ่งชัยนี่แหละ ตำบลทุ่งชัย อำเภออุทุมพร จังหวัดศรีสะเกษ เอา สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พอหอมปากหอมคอ แล้วก็ภาคใหม่ก็สิหาอันใหม่มาให้เบิ่ง สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวีดัสสวัสดีครับ สวัสดีครับ